สุนัขไทยพันทางของเราจะมากความสามารถจริงอย่างที่บอกหรือเปล่า เดี๋ยวน้องลักกี้จะคลานโชว์ให้ดูนะคะ
น้องลักกี้เป็นหมาสุนัขพันทางเก็บมาจากข้างถนนค่ะ คือที่บ้านอ่ะมีมีพื้นที่ก็เลยเอาเขามาเลี้ยงค่ะ วันหนึ่งมันมีโครงการอันหนึ่งฝึกเป็นสุนัขอาสาค่ะ ก็เลยไปฝึกกับเขา แล้วก็อยู่ไปอยู่มาเขาเขาก็ฝึกเหมือนหมาสุนัขต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีอยู่วันหนึ่งที่มหาลัยเกษตรศาสตร์อะค่ะเขามีการจัดประกวด น้องลักกี้ก็ไปประกวดกับเขาด้วยค่ะ ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ หมาสุนัขพันทางตัวเนี้ย อุ้ยได้รับถ้วยพระราชทานมา ดีใจมากสำหรับครอบครัว เกิดมาไม่เคยเจอแบบนี้ ก็เลยโอ้โหดีใจ หลังจากนั้นตรงอื่นมีประกวดไปไปทุกที่ ไปไหนไปกันค่ะ ประกวดที่ไหนก็ไป ประกวดแฟนซีก็ไป ความสามารถก็ไป ก็ได้ถ้วยพระราชทานมาทั้งหมด
ได้มาแปดรางวัลครับ แล้วก็ทั่วๆไปนี่ยังมีเป็นร้อยๆเป็นร้อยรางวัลเลย
ที่บ้านบังเอิญคุณพ่อหลอดไฟเสีย คุณพ่อก็เลยไปเปลี่ยนหลอดไฟ น้องลักกี้ก็มองอยากขึ้นด้วย คุณพ่อก็เรียกบอกลักกี้ขึ้นมาสิ ลักกี้ก็ทำได้ค่ะ ขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟกับคุณพ่อด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นโห
หลังจากนั้นก็ก็มาให้ฝึกเขาไต่ถัง เข็นถัง เดินลวดสลิงสองเส้น มีการเดินเสาสิงโต ซึ่งไม่มีใครทำ แล้วก็ให้เขาเดินแบบ แล้วก็ฝึกเขาเล่นสเก็ตบอร์ดได้ คือเป็นสุนัขที่จริงๆ สุนัขที่ฉลาดมาก ไปโชว์ที่พิษณุโลก เสร็จแล้วปรากฏว่าเขาจะเปิดรายการ จะเชิญผู้ว่ามาดู ผู้ว่าบอกอุ้ยหมาไทยหมาไทยไปทำอะไรได้ ที่บ้านผมมีสิบกว่าตัวทำอะไรก็ไม่ได้ เห็นลักกี้โชว์เท่านั้นน่ะไม่ยอมลุกจากเก้าอี้นั่งเป็นชั่วโมงเลยครับ จนลักกี้โชว์เสร็จจะมาขอสัมผัสว่า เอ๊ะทำไมตัวนี้ทำเก่งจัง ไม่เคยเจอ แม้กระทั่งที่สมาคมที่ประกวดสุนัขของมาเลเซียเนี่ย เขายังชมว่าสุนัขตัวนี้เก่งมาก นิสัยของลักกี้นี่เขา
เป็นคนนิสัยดี
เป็นนิสัยดีครับ
เข้ากับคนได้ง่าย เข้ากับเด็กได้ด้วย แล้วเป็น friendly ทุกอย่างเลย สั่งทำอะไรก็ได้ ได้ดั่งใจ
เข้ามาอยู่ข้างๆ แล้วก็ใช้วิธีการเลีย
คอเคลียร์
แล้วก็ให้ชอบให้เกาหัว
คือครอบครัวส่วนใหญ่อยู่ไป มันก็มีการทะเลาะกันใช่ไหมคะ ลักกี้จะเป็นกาวใจให้ มาสะกิดว่า ไม่ให้ทะเลาะกันนะ ค่ะมาคาบมือคุณพ่อบ้างคุณแม่บ้างเราสองคนก็ต้องรู้แล้วว่าเออเขามา เขาไม่อยากให้ทะเลาะกัน เขาเป็นหมาที่แบบเหมือน คนคนหนึ่งเลยค่ะ คือน้องลักกี้ ที่ผ่านมาไม่ไม่ค่อยได้ป่วยนะคะ คือวันหนึ่งเขาซึมก็เลยพาเขาไปหาหมอ หมอบ้างก็บอกว่าเป็นไตบ้างเป็นตับมั่งพอไปหาหมอก็กินยานู่นนี่นั่นหมอสั่งอะไรก็ทำหมดช่วงระยะเวลาที่เขาไปหาหมอประมาณหกเดือนนะคะ ก็ไปมาไปมากันอย่างเงี้ยค่ะ หมอให้กินยาก็กินหมอให้ทำอะไรก็ทำเช็ดตัวทุกอย่างเขาเขาก็รู้ว่าคุณแม่รักเขาอะนะในที่สุด วันหนึ่งเขา ไม่ไหวเขาก็แสดงออกมาว่าเลือดเลือด ออกจากปาก ออกจากจมูก แล้วเราก็อุ้มเขาไปฉุกเฉินเลยปรากฏว่าไม่ได้แอดมิด พอไม่ได้แอดมิดมันรุ่งเช้ากว่าจะได้แอดมิดขึ้นไปเขาก็ยังเช็คไม่เจอ ต้องถ่ายเลือดต้องอะไร
ตอนที่ไปเยี่ยมเนี่ยเขา เขาจะ เหมือนกับว่าจะสั่งอะไรเนี่ยเขาลอง แบบนี้ให้
จะคุยด้วย
จะอยากจะพูดกับเราด้วยแต่ก็พูดไม่ได้เขาได้แต่เสียงได้ยินเสียงว่า เหมือนกับคล้ายๆว่าจะอยากจะกลับบ้านเนี่ย
เออเก่งมากเลย
โอ้เก่งที่สุดเลย
ลักกี้สู้ๆนะ
สู้นะสู้นะเราไปสู้ไปด้วยกันนะทุกคนสู้กับหนูนะหนูก็ต้องสู้นะลูก ไม่ลุกลูกไม่ลุกลูกไม่ลุกลูกนอน
หลังหลังจากที่ที่ไปเยี่ยมเขามาคืนนั้นครอบครัวนอนหลับเหมือนแบบแบบเออเขาน่าจะหายนะคะ เขาน่าจะดีขึ้นเพราะคุยได้แล้วอะไรได้แล้วพอรุ่งเช้าสักหกโมงเช้า มีโทรศัพท์ โทรเข้ามา เราก็นึกว่าดีใจว่าเออลักกี้หายแล้วนะคะแต่เขาบอกว่าลักกี้จากไปแล้วนะคะ ที่บ้านร้องไห้กันทั้งบ้านเลย ทำใจไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะยังไม่ได้ทำใจอะไรเลย แต่หลายคนที่เขาเคยเลี้ยงสุนัขเขาเคยผ่านชีวิตตรงนี้มาแต่ที่บ้านไม่เคยผ่านชีวิตตรงนี้มาทำใจยากมากปัจจุบันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่โรงพยาบาลเขาก็เคว้งอ่ะก็เลยบอกว่าแม่มารับนะพี่ๆน้องๆพ่อแม่มารับ ให้กลับบ้าน ก็เลยพาเขากลับบ้าน ก็เลยบอกเขาตลอดทางว่าให้ตามแม่กลับบ้านนะแม่มารับแล้ว ก็พาเขากลับมาถึงบ้าน ก็ให้ไป อุ้มเขาไปอยู่ตรงที่นอนที่เขาเขานอนอยู่ที่เขาเคยนอนก็เลยคุยกับเขาว่า ขอให้ชาติหน้าเกิดเป็นคนนะ เพราะว่าหนูลำบากมาเยอะแล้ว ช่วยคนมาเยอะแล้ว
แม่ไม่ได้บอกเขาเลย ลักกี้แล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีๆนะ หนูจะเกิดมาเป็นหมาอีกนะลูกเพราะหนูเกิดมาอย่างนี้หนูพูดไม่ได้ไม่มีใครรู้หนูพูดอะไร รู้ไหม
ก็เลยบอกเขาตลอดคุยกับเขาตลอดว่า ก็บอกลักกี้ว่า ไปเถอะไม่ต้องห่วง ถามว่าการ ทำใจอ่ะผู้สูงอายุก็ทำใจยากเนาะ แม่ก็ร้องไห้เช้าเย็นเช้าเย็นอ่ะ คุณลูกก็เห็นว่า แม่ก็คงจะทำใจยากแล้วล่ะวันหนึ่ง ลูกไปแอบเอาน้องหมามาใหม่ตัวหนึ่ง เพื่อกลัวแม่ซึมเศร้า วันไหนแม่ซึมเศร้าแม่นั่งนิ่งเขาจะมาคอเคลียร์แล้ว เหมือนจะบอกว่าแม่ หนูยังอยู่นะ ไม่ต้องคิดมากนะอะไรอย่างเงี้ย
น้ำท่วมภาคใต้ที่ปีสึนามิเนี่ยลักกี้ก็เคยไปแสดงตามตลาดนัด แล้วก็ได้เงินมาเพื่อเข้าไปช่วยน้ำท่วมสึนามิ และอย่างงานอย่างสมมติว่ามีงานวันเด็กเนี่ยลักกี้ก็ไปแสดงโชว์ให้เด็กๆดูครับวันเด็กนะครับถ้าทางสอนออะไรขอมาหรือทางงานที่ไหนขอมาก็จะไปแสดงโชว์ให้เขาฟรีครับไปออกรายการเพื่อจะขอรางวัลจากรายการมา เพื่อจะเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงสุนัขจรจัดที่ตามมูลนิธิอะไรพวกนี้ ลักกี้เคยไปประกวดที่โรงพยาบาลมหิดล ได้รางวัลเป็นเงินสดมาเป็นอาหารมาแต่เงินสดเนี่ยไม่ได้เอากลับมาบ้านนะครับเอาไปบริจาคที่โรงพยาบาลไปหมดเลยครับเอาแต่ถ้วยรางวัลกลับมาอย่างเดียวเงินไม่เอาครับ
แล้วก็บอกเขาว่าให้กลับมาหาแม่ด้วยนะ หายไปเลยไม่เคยฝันถึงเลยอ่ะ เขาคงไปแล้วสบายแล้วมั้งคะเพราะว่าเขาทำบุญไว้เยอะ เขาคงเป็นนางฟ้าแล้วล่ะก็บอกว่าลักกี้ไปเถอะไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแล้ว น้องลักกี้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เถอะ
ก็ไปสบายแล้วครับ คือเขาไม่มีอะไรเป็นห่วงแล้ว เขาขึ้นสวรรค์ไปแล้ว